เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านที่รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นประจำวันเกิดของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธกลางคืน และวันเสาร์นะคะ ได้รับโชคกันไป หมอไก่ขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2567 มีเลขมงคลดังนี้ 43678 สำหรับดวงการเสริมดวงและเลขมงคลของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของธุรกิจชะลอตัวนะคะ จะลงทุนอะไรเพิ่มก็ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนให้มีความละเอียดรอบคอบ ธุรกิจบางธุรกิจที่ลงทุนแล้วไม่ได้กำไรก็ต้องกลับมาพิจารณาใหม่นะคะสำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญโลงศพทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อ หรือถ้ามีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตในช่วงนี้ อายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตเป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์สำหรับเลขมงคลของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 12308สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงชะตาฟ้าเปิดนะคะมีโชคมีลาภนะคะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ให้เสริมดวงในการทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญ เลขที่บ้านเลขที่ห้อง เลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อให้กับคนวันจันทร์สำหรับเลขหนุนดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ 01748สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะช่วงนี้มีการเดินทางบ่อยนะจะใช้รถใช้ถนนก็ต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอันตรายสำหรับท่านที่ทำธุรกิจต้องมีความระมัดระวังละเอียดรอบคอบในเรื่องของการลงทุน ดังนั้นนะคะคนวันอังคารเสริมดวงในการให้ทำบุญโลงศพทำบุญผ้าห่อศพนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อทะเบียนรถที่คุณนั่งอยู่เป็นประจำนะคะหรือถ้ามีคันที่ถูกเฉี่ยวชนคันนั้นแหละคือเป็นสื่อให้กับคนวันอังคารสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 71638สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะคะคุณมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่จับธุรกิจใหม่ๆนะคะดังนั้นการเสริมดวงของคนพุธกลางวันให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 91825 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ช่วงนี้กิจการงานต่างๆนะคะ เป็นไปด้วยดี ไปได้เรื่อยๆนะคะ ได้รับความช่วยเหลือได้รับความร่วมมือนะคะ จากบุคคลรอบข้างนะคะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญกับแม่ขอพรแม่โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ดนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ อายุของแม่เป็นสื่อนะคะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 36219สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในด้านการเงินนะคะ มีลาภลอย มีโอกาสที่ได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ มีโชคก้อนใหญ่เข้ามานะคะสำหรับการเสริมดวงของท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ให้ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัด ร่วมสร้างถนนหนทางตามวัดวาอารามต่างๆ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ ทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส 10596 สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องมีความละเอียดรอบคอบระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน การเซ็นเอกสารต่างๆนะคะ ต้องพิจารณาดีๆ อย่าใจร้อนนะคะสำหรับการเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์ให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อนะคะเลข4ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานก็เป็นสื่อให้กับคนวันศุกร์ค่ะสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ 18962 สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ใช้ความรู้ความสามารถนะคะในการทำงานนะหรือทำธุรกิจที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่คุณก็สามารถทำได้ดีนะคะมีจังหวะดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงาน นะไม่ว่าจะลงทุนอะไรในช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์ให้ทำบุญกับมูลนิธิคนตาบอดหรือคนพิการเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์15824ในด้านการเสี่ยงโชคนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดนะคะสื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะและเลขเด่นประจำวันนะคะสำหรับท่านที่ชอบดูดวงชอบการเสี่ยงโชคชอบในเรื่องของตัวเลขหมอไก่ขอแนะนำนะคะแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคลสีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ